จอมยุทธ Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสาม ศึกวานร บริเวณรอบเขาพระสุเมรุนั้นเหมือนหม้อน้ำเดือดแน่นอนว่ามันเริ่มต้นขึ้นเมื่อราชสีห์แห่งหอคอยสูงและชนเผ่าราชสีห์ตัวอื่นๆถูกสังหารแต่ปฏิกิริยาต่อเหตุการณ์นั้นไม่มีอะไรเทียบได้กับตอนที่จอมพลังมังกรคชสารอันธพาลฉลามแห่งท้องทะเลอัจฉริยะและหัวหน้ารุ่นเยาว์ของเผ่าอื่นๆเสียชีวิตทั้งหมดพวกเขาหายไปราวกับว่าพวกเขากำลังเก็บเกี่ยวข้าวสาลีและฝูงชนก็ตกตะลึงในทันที นั่นเป็นความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหัวหน้าเผ่าอาชาชนเผ่าแรดและชนเผ่าเสือดาวพวกเขาและผู้นำคนอื่นๆของพวกเขาต่างตกตะลึงและโศกเศร้าเสียใจและหลายคนก็โหยหวนด้วยความโกรธอย่างแท้จริง แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะเป็นปราชญ์ไร้ขีดจำกัดแต่พวกเขาไม่ใช่มนุษย์ ดังนั้นจึงไม่ถูกจำกัดด้วยมารยาทและพิธีการของมนุษย์พวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อซ่อนอารมณ์และความรู้สึกของพวกเขาและด้วยเหตุนี้จึงกลายเป็นความโกรธแค้นสังหารในทันที ตาย ลูกชายของข้าตายแล้วหัวหน้าเผ่าฉลามเริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและจ้องมองด้วยความเกลียดชังที่หยานวูปิงและเลวีอาธานผู้อหังการ แน่นอนว่าเขาไม่กล้าที่จะโจมตีพวกเขาจริงๆทั้งคู่เป็นขั้นมหากาพย์แห่งปราชญ์และเกินความสามารถของเขาที่จะต่อสู้ด้วย สิ่งที่เขาทำได้คือกัดฟันด้วยความหงุดหงิดและหวังว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างเมื่อหยางฉีโผล่ออกมาจากการแข่งขัน ที่จุดสูงสุดของเขาพระสุเมรุกลุ่มมหากาพย์ปราชญ์ได้รวมตัวกันพร้อมกับสังฆราชออกัสจอมพลังมังกรคชสารตายแล้วหยางฉีฆ่าเขาและหัวหน้ารุ่นเยาว์คนอื่นๆด้วยเช่นกัน มังกรคชสารสวรรค์ตัวสั่นด้วยความโกรธและจากสายตาของเขาดูเหมือนว่าเขาต้องการที่จะเข้าไปในนรกแห่งมหานาทีเพื่อจัดการสิ่งต่างๆด้วยตัวเองแน่นอนเขาทำไม่ได้โลกอมตะต้องการให้การแข่งขันฝึกฝนสำหรับสาวกที่อายุน้อยกว่าและทำให้เป็นไปไม่ได้ที่คนอื่นจะเข้าร่วม สว่างมังกรคชสารก็ไม่มีข้อยกเว้นมิฉะนั้นเขาคงพยายามจัดการกับหยางฉีไปแล้ว ข้ารู้สถานการณ์แล้วเขาพูดดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยเจตนาฆ่า จอมพลังมังกรคชสารเป็นลูกชายของเขาซึ่งเขาพยายามอย่างมากในการช่วยยกระดับการฝึกฝนการที่เขาตายอย่างกระทันหันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถบรรยายได้ ดังนั้นเจตนาฆ่าของมังกรคชสารสวรรค์ที่มีต่อหยางฉีและพระมารดานั้นแทบจะท้าทายคำอธิบาย เวลาพลังปราณและทรัพยากรที่ใช้ในการพัฒนาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ขั้นที่ห้านั้นมีมากมายมหาศาลและนั่นยังไม่รวมถึงความจริงที่ว่ามีเพียงอัจฉริยะเท่านั้นที่สามารถประสบความสำเร็จในการไปถึงระดับนั้น คนแบบนั้นอาจเป็นหัวหน้าในหมู่ชนเผ่าปีศาจความจริงก็คือแม้ว่าสังฆราชออกัสมังกรคชสารสวรรค์จะมีลูกชายหลายคนแต่เขามีเพียงสองคนที่โดดเด่นเป็นพิเศษหนึ่งคือมังกรคชสารแห่งช่องว่างและอีกอันคือจอมพลังมังกรคชสาร มังกรคชสารแห่งช่องว่างจะล้างแค้นเขาเขาสามารถเข้าถึงรายการจัดอันดับได้เช่นเดียวกับเราดังนั้นเขาจึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาจะมุ่งหน้าไปและฆ่าหยางฉีทันที เราพึ่งพาได้เฉพาะมังกรคชสารแห่งช่องว่างเท่านั้นที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องผู้อาวุโสคนหนึ่งคำรามท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในบรรดาลูกชายของเจ้าปรมาจารย์ออกัสในฐานะที่เป็นเทพแห่งดวงดาวปราชญ์ซึ่งอยู่บนยอดของขั้นตอนที่แปดแม้แต่หยางฉีก็ไม่อาจเทียบได้กับเขา ขั้นตอนไร้ขีดจำกัดเป็นเกณฑ์ที่สำคัญมากมังกรคชสารสวรรค์กล่าวและนำไปสู่พลังแห่งทักษะพลังปราณันยิ่งใหญ่และความสามารถในการรวบรวมพลังปราณที่แท้จริงจำนวนมหาศาลเขาหลับตาและกล่าวต่อว่ามารอดูกันว่าจะเป็นยังไง เจ้าพูดถูกจริงๆสังฆราชอกัสเขายังมีชนภวานรที่ต้องรับมือรวมถึงปรมาจารย์ระดับแนวหน้าจากทวีปใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณและนั่นยังไม่พูดถึงมหาเวทมนตรานักล่าหัวที่น่าสะพรึงและอื่นๆจากสถานที่อื่นๆอีก ไกลออกไปในความว่างเปล่าในต้นไม้สีทองโบราณต้นหนึ่งมีนกคุนเผิงชรากำลังดูรายชื่ออันดับอมตะดังนั้นอัจฉริยะอีกคนได้ปรากฏตัวขึ้นในภูเขาลอยฟ้ายังไงซะพระมารดาก็คือพระมารดาอยู่ดีคาดเดาว่าลูกชายของเธอน่าจะเป็นแบบนี้ ดูเหมือนว่าจากนี้ไปภูเขาลอยฟ้าจะถูกมนุษย์ควบคุมถึงเวลาแล้วที่ทวีปบรรพกาลจะผงาดขึ้นอีกครั้งเป็นเวลาหลายปีแล้วที่การแตกเป็นสิ่งเสี่ยงและทวีปรกร้างทวีปสัตว์อสูรและทวีปแสงอรุณก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามให้ตายเถิดนรกแห่งทุกขเวทนา นกคุณเผิงชราตัวนี้เป็นขั้นมหากาพย์แห่งปราชญ์ผู้อยู่ยงคงกระพันผู้ยิ่งใหญ่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่สุดยอดสวรรค์ที่มีชื่อเสียงเขาเป็นหัวหน้าของชนเผ่านกคุณเผิงและเป็นบิดาของสัตดามาและนกคุณเผิงปีกทองผู้ยิ่งใหญ่ นกคุณเผิงปีกทองผู้ยิ่งใหญ่โปรดรับรู้ว่าหยางฉีนั้นแข็งแกร่งเพียงใดและปล่อยเขาไว้ตามลำพังมิฉะนั้นเจ้าจะประสบชะตากรรมที่น่าหดหู่ใจข้าหวังว่าเจ้าจะไม่พินาศดูแลตัวเองด้วยเขาถอนหายใจและมุ่งหน้ากลับเข้าไปในรังของเขาในต้นไม้สีทองโบราณ ย้อนกลับไปในนรกของมหานาทีจอมพลังมังกรคชสารและพรรคพวกของเขาตายหมดแล้วและในที่สุดหยางฉีก็อยู่ในระดับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และหลังจากดูดซับมนทินแห่งอมตะจากขวานของจอมพลังมังกรคชสารเขายังมีพลังปราณอมตะอีกด้วย โดยปกติแล้วการบรรลุขั้นมหากาพย์แห่งปราชญ์เท่านั้นที่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จะทำสิ่งนี้ได้ แต่หยางฉีกำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความเป็นอมตะซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากเมื่อเขาไปถึงระดับกึ่งอมตะ นอกจากนี้เขาได้ดูดซับพลังและพลังปราณจากปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่เขาสังหารวางไว้ในเตาหลอมไฟนรกเพื่อชำระให้บริสุทธิ์ในทางกลับกันทำให้การฉายภาพของโถงแห่งสวรรค์ชัดเจนขึ้น เขาเชี่ยวชาญกำปั้นแห่งห้องโถงแห่งสวรรค์และตอนนี้สามารถใช้หัตถ์ของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ได้ซึ่งทำให้เขาสามารถบดขยี้กองกำลังมังกรคชสารและสิ่งของกึ่งอมตะของเขาได้อย่างง่ายดาย อืม ข้าเช็ดพวกมันออกหมดแล้วเขาคิดข้าแน่ใจว่าชอบที่จะเห็นปฏิกิริยาของผู้ชมพวกเขาคงจะบ้าไปแล้วโดยเฉพาะหัวหน้าราชสีห์ถ้าเขาไม่เรียกข้าว่าไอสารเลวบางทีคนของเขาคงไม่ถูกกวาดล้างตอนนี้ข้าเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่วันเวลาของเขาก็ใกล้เข้ามาแล้ว ด้วยการรวมเลือดของนรกกับเลือดของมังกรคชสารเขาปลดปล่อยพลังที่ท่วมท้นและหัตถ์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่ก็ไปถึงระดับที่สูงขึ้นไปอีก มันเป็นระดับของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์และทวยเทพทั้งหมดเป็นยอดสูงสุดของกองทัพทวยเทพทวยเทพราชาแห่งเทพทั้งหมด บูม เขาค่อยๆรวบรวมพลังทั้งหมดของเขาและเตรียมพร้อมที่จะทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับพายุน้ำวนชัมพุทวิภาหิมะถล่มอำพันวายุเทพนิรันดร์และราชินีเพลิงแห่งรัตติกาลในเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพของเขา อย่างไรก็ตามในขณะที่เขาทำกระบองขนาดมหึมาฉีกช่องว่างด้านหลังเขาและมือที่ปกคลุมด้วยขนของวานรยักษ์ก็ปรากฏขึ้น หยางชีหมุนตัวเข้าที่มันและยื่นกำปั้นออกไปเพื่อปะทะกับกระบองที่ลงมา บูม พวกเขาชนกันและกระบองก็บินถอยหลัง เมื่อมันเกิดขึ้นพื้นที่รอบๆมันก็ระเบิดออกและวานรก็ก้าวออกไปในที่โล่งขนของเขาไม่ใช่สีขาวแต่เป็นสีทองเป็นทองชนิดพิเศษที่ส่องประกายและเกือบโปร่งแสงทำให้ดูเหมือนไฟฟ้าโดยธรรมชาตินอกจากนี้เส้นผมแต่ละเส้นดูเหมือนจะมีสายฟ้าจริงและเปล่งรัศมีของการทำงานจากสวรรค์ออกมา ขั้นที่หกหยางฉีกล่าวนักปราชญ์แห่งสวรรค์ ข้าคือวานรสายฟ้าอวกาศเขาพูดขณะยกตะบองขึ้นและจ้องมองที่หยางฉีด้วยดวงตาที่เปล่งประกายราวกับสายฟ้าทันใดนั้นเขาก็ยิ้มเผยให้เห็นปากอที่เต็มไปด้วยฟันที่แหลมคมเจ้าข้าจอมพลังมังกรคชสารแล้วหัวหน้าหนุ่มที่เหลือล่ะด้วยคะแนนของพวกเขาจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าได้ที่หนึ่งแต่ถ้าข้าฆ่าเจ้าข้าจะรับตำแหน่งของเจ้า เจ้าต้องเป็นลูกชายของวานรสวรรค์หยางฉีพูดโดยเอามือไพล่หลังพ่อของเจ้าต้องการให้ข้าตายแต่ไม่มีวิธีที่จะทำด้วยตัวเองข้าคิดว่ามันคงเป็นการระเบิดครั้งใหญ่สำหรับเขาถ้าข้าฆ่าเจ้าที่นี่ พูดง่ายกว่าทำเสียงหนึ่งพูดและทันใดนั้นวานรอีกตัวก็ปรากฏตัวขึ้น วานรตัวนี้แข็งแกร่งกว่าวานรสายฟ้าอวกาศเสียอีกและดูเหมือนเขาจะเป็นคนประเภทที่กำจัดความอาฆาตพยาบาททั้งหมดออกจากตัวมันเองพระเนตรเปล่งแสงดาวสุกใสที่ดูเหมือนสามารถทะลุทะลวงได้แม้แต่ส่วนที่มืดที่สุดของมหานรกมหานาที วานอนผู้ลบล้างความชั่วร้ายเขาพูดโดยการแนะนำตัวมีบางอย่างที่เป็นวิชาการเกี่ยวกับวานอนตัวนี้เขาถือคัมภีร์ในมือและสวมชุดนักพระเต่าเขาแทบจะได้กลิ่นหนังสือและดูเหมือนเป็นคนประเภทที่สามารถหาสถาบันแห่งการเรียนรู้ได้อย่างชีสามารถบอกได้ว่าเขากำลังจะทะลุผ่านขั้นเทพแห่งโลกทำให้เขาคล้ายกับจักรพรรดิปีศาจยามะเขาคงไม่ง่ายที่จะรับมือ ชนเผ่าวานอนมีพลังมากในหมู่ชนเผ่าปีศาจและเป็นรองเพียงชนเผ่ามังกรคชสารและสองคนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นผลผลิตของพืชผลจากชนชั้นสูงรุ่นเยาว์ของพวกเขา วานอนทั้งสองโจมตีเขาโดยใช้รูปแบบที่ทำให้พวกมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์หยินหยางหยินและหยางที่เจาะหยางฉีในรูปแบบที่อันตรายถึงชีวิต หยางฉีพยักหน้ากระโจนไปสู่ความตายของเจ้าไม่เป็นไรเจ้าสองคนคือแก่นแท้ของชนเผ่าวานอนใช่ไหมการฆ่าเจ้าจะทำให้ชนเผ่าวานอนรุ่นน้องล้มลงไม่น้อยมันจะสมบูรณ์แบบ ตายวานอนสายฟ้าอากาศตะโกนและทันใดนั้นสายฟ้าก็พวยพุ่งพุ่งออกมาจากกระบองของเขามุ่งตรงไปที่ลำคอของหยางฉีกระบองเป็นเหมือนมังกรขนาดใหญ่แต่เมื่อมันเข้าใกล้หยางฉีมันก็หดลงจนเหมือนเข็มเล็กๆมังกรพ่นไข่มุก เมื่อมันใหญ่ตะบองก็ดูเหมือนภูเขาและเมื่อมันยังเล็กหยางฉีสามารถบอกได้ว่ามันทรงพลังพอๆถ้ามันเข้าไปในตัวเขาจริงๆมันน่าจะระเบิดทำลายล้างได้ บูม เสื้อผ้าของหยางฉีกระเพื่อมในขณะที่เขาผลักกำปั้นของเขาออกตามเส้นทางการเคลื่อนไหวที่ลึกลับอย่างลึกซึ้งเพื่อกระแทกเข็มขนาดเล็กทันใดนั้นเขารู้สึกถึงพลังของไฟฟ้าที่พุ่งพล่านบนตะบองแต่มันไม่ได้เข้าสู่ตัวเขาในความเป็นจริงตะบองเริ่มแตกออกจากกัน ไม่มีอาวุธใดเทียบได้กับกำปั้นของหยางฉีซึ่งเป็นตัวแทนของห้องโถงแห่งสวรรค์ ขจัดความอาฆาตพยาบาทและปลูกฝังความจริง นั่นคือหนทางแห่งการบ่มเพาะที่แท้จริงทันใดนั้นมือสีม่วงขนาดมหึมาก็พุ่งเข้าหาหยางฉีจากอีกทางหนึ่ง บูม ฝ่ามือปิดลงบนหลังของเขาและกระแสพลังสีม่วงจากทางทิศตะวันออกก็ห่อหุ้มเขาไว้ วานอนผู้ลบล้างความชั่วร้ายปล่อยการโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรง เขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพการป้องกันขั้นสูงสุดแม้ว่าการโจมตีจะปิดตัวลงเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพก็แผ่ขยายออกไปและปิดกั้นพลังของมัน ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่ไม่มีพลังที่จะต่อต้าน การป้องกันขั้นสูงสุดเป็นสิ่งที่สามารถป้องกันการโจมตีมากมาย ย้อนกลับไปเมื่อหยางฉีต่อสู้กับองค์รัชทายาทแม้แต่สิบแปดปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถขัดพื้นผิวของมันได้และตอนนี้เขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมากหลังจากเพิ่มธาตุหลักสี่ธาตุคือดินน้ำไฟและลมการป้องกันขั้นสูงสุดก็เป็นไปตามคำอธิบายของมันจริงๆนั่นคือสุดยอด แม้แต่ฝ่ามือเก้านภาของจักรพรรดิม่วงก็ทำอะไรเขาไม่ได้วานอนผู้ลบล้างความชั่วร้ายคิดมันทำให้เขาตกตะลึงอย่างแท้จริงและเขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่าลึกๆแล้วหยางฉีคนนี้เป็นใครกันแน่วานอนผู้ลบล้างความชั่วร้ายอยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นที่หกและใกล้จะถึงขั้นที่เจ็ดแล้วเขาได้ขัดเกลาพื้นฐานการบ่มเพาะของเขามาตลอดชีวิตและแม้กระทั่งมีมรดกที่เป็นอมตะนั่นคือเหตุผลที่เขาเรียกตัวเองว่าผู้ลบล้างความชั่วร้าย เอาชนะความอาฆาตพยาบาทแสวงหาความจริงไร้ขอบเขตและไร้ขีดจำกัดทำลายไม่ได้และวัดไม่ได้ ถึงกระนั้นเทคนิคการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดของเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยในการป้องกันของหยางฉี ในกรณีนั้นอย่าโทษข้าในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเจ็ดคัมภีร์สวรรค์แห่งความอาฆาตพยาบาท หวด หนังสือในมือของเขาเปิดออกลมแรงพัดขึ้นพร้อมกับพลังปราณที่แท้จริงที่บริสุทธิ์และไร้ขอบเขตเหตุผลที่มันถูกเรียกว่าม้วนคัมภีร์สวรรค์เพราะมันตกลงมาจากสวรรค์อย่างแท้จริงเช่นเดียวกับรายการจัดอันดับอมตะมันไม่ใช่สิ่งที่มาจากโลกมนุษย์ ทันทีที่มันถูกเปิดออกภาพจำลองของอมตะปรากฏขึ้นซึ่งล้อมรอบวานอนผู้ลบล้างความชั่วร้ายทำให้เขาดูเหมือนราชาอมตะเขายืนอยู่บนก้อนเมฆอมตะมีดวงดาวล้อมรอบศีรษะของเขาจากนั้นเขาก็เอื้อมมือที่เหมือนกรงเล็บฉีกท้องฟ้าพลังปราณของเขาพลุ่งพล่านลำแสงที่สว่างไสวพุ่งออกไปในกาลอวกาศด้วยพลังทำลายกฎเวทมนต์ เจ็ดคัมภีร์สวรรค์แห่งความอาฆาตพยาบาทกรงเล็บอาฆาตพยาบาทบ้าคลั่ง พลังอันน่าสะพรึงกลัวได้ปะทุออกมาชนิดที่สามารถทำลายล้างโลกนับพันดวงและบดบังดวงอาทิตย์และดวงจันทร์และทั้งหมดมุ่งตรงไปยังหยางฉี หยางฉีสั่นสะท้านภายใต้พลังของมันและถูกบังคับให้ก้มลงแต่แล้วเขาก็กลับมายืนตัวตรงกระดูกสันหลังของเขากระตุกอย่างแรงถึงตอนนี้กระดูกของเขาไม่ใช่กระดูกจริงๆพวกมันเป็นนอเหมือนโซ่ตรวนที่จารึกด้วยกฎเวทมนต์และถูกล้อมรอบด้วยเนื้อเลือดและเส้นลมปราณและพวกเขาได้เชื่อมต่อในระดับหนึ่งกับห้องโถงแห่งสวรรค์ที่แท้จริงแล้ว วิส โดยไม่ลังเลใดๆเขาปล่อยกำปั้นเพื่อเผชิญหน้ากับกรงเล็บแห่งความอาฆาตที่บ้าคลั่ง เมื่อพวกเขาปะทะกันคลื่นกระแทกขนาดใหญ่ก็กระเพื่อมทำลายล้างแผ่นดินเป็นพันๆลี้ การทำลายล้างที่ไร้ความปราณี วานอนผู้ลบล้างความชั่วร้ายกลายเป็นเงาพร่ามัวที่ไม่สามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามการโจมตีของเขาทำลายล้างมากพอที่จะล้างโลก หยางชียืนอยู่ตรงนั้นพบกับการโจมตีแต่ละครั้งด้วยท่าทีป้องกันจากกำปั้นแห่งห้องโถงแห่งสวรรค์ เมื่อทหารมาให้ส่งนายพลไปหยุดพวกเขาเมื่อน้ำหลากมาให้ใช้ดินกั้นไว้หยางฉีทำเช่นนั้นปรับมาตรการของเขาเพื่อต่อต้านสิ่งที่ส่งมาทางเขา วานอนสายฟ้าอวกาศไม่รั้งรอเช่นกันและใช้กระบองของเขาปล่อยสายฟ้าที่ร้อนแรงใส่หยางฉี ปรมาจารย์เผ่าวานรทั้งสองนี้พร้อมที่จะฆ่าหยางฉีและได้รับคะแนนของเขา สำหรับหยางฉีการต่อสู้กับปรมาจารย์ขั้นที่หกสองคนเป็นโอกาสที่ดีที่จะใช้เทคนิคกำปั้นของเขานี่เป็นครั้งแรกที่เขาสามารถต่อสู้ในฐานะปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างแท้จริง บูม เกิดระเบิดขึ้นวานรสองตัวถูกบังคับให้ต้องถอยกลับ หยางฉีได้ใช้กระบวนท่าอื่นจากหมัดแห่งห้องโถงแห่งสวรรค์เพื่อเอาชนะการโจมตีในปัจจุบันของพวกเขาอย่างสมบูรณ์ วานรผู้ลบล้างความชั่วร้ายใช้เวลาไม่นานในการฟื้นฟูก็ดึงภาพวาดของพระเจ้าออกมา ภาพวาดความอาฆาตพยาบาทที่ว่างเปล่า ภาพวาดกระจายออกไปเต็มท้องฟ้าอากาศแตกเป็นเสี่ยงๆแล้วมีน้ำหนักลงมาด้วยแรงเหลือเชื่อสำหรับวานรผู้ลบล้างความชั่วร้ายเขายังคงอยู่ตรงกลางของภาพเหมือนนายพลแห่งท้องฟ้าเรียกกองทัพออกมาเพื่อบดขยี้ศัตรู ด้วยพลังของภาพวาดวานรสายฟ้าอวกาศเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถติดตามเขาด้วยสายตาได้เขาเหวี่ยงกระบองไปมาด้วยความแรงจนทำให้มังกรกระตุกเต่าดำหนีน้ำเสือขาวหนีขึ้นภูเขาและนกสีแดงสดกระโจนบิน หยางชียิ้มกว้างในเมื่อเจ้าทั้งสองต้องการตายข้าจะช่วยเหลือเจ้าเองประตูมิตินรกเปิด บูม ประตูขนาดมหึมาตั้งตระหง่านอยู่ด้านหลังหยางชีหยดเลือดของเทพปีศาจและปกคลุมไปด้วยงานทักษะที่ซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัวซึ่งดูเหมือนจะทำจากทองสำริดโบราณ เสียงเริ่มพูดจากภายในประตูพูดภาษานรกมันเกือบจะเหมือนกับว่าบางส่วนของนรกกำลังตื่นขึ้นผู้ปกครองราชาผู้ยิ่งใหญ่หลับไหลอยู่ในห้วงลึกของนรกพระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่เหนือกองทัพของทวยเทพต่อหน้าราชานรกผู้ยิ่งใหญ่เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนท่านคือเจ้าแห่งหมู่ทวยเทพและพระสิริของพระองค์ก็เต็มจักรวาลเมื่อราชานรกผู้ยิ่งใหญ่เรียกมาเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตอบรับ คลิกแตก ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ปีศาจปีศาจเริ่มหลั่งไหลออกมาจากประตูนรกสร้างกองทัพขนาดใหญ่มีพวกมันทุกประเภทรวมถึงอสูรงูนาคยักษ์อสูรเปลวเพลิงทองสำริดอสูรยักษ์ผู้อบอุ่นเทพมารที่อิ่มอกอิ่มใจปีศาจมังกรแปดอาวุธปีศาจผีถลุงโลหะวิญญาณปีศาจที่แกว่งไปมาแทบทุกอย่างที่จินตนาการได้กำลังจะออกมา และพวกเขาทั้งหมดเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สี่พวกเขาดูร้ายและรุนแรงและเมื่อรวมกันเป็นกองทัพมันก็เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว กองทัพอสูรร้ายนี้สร้างความแตกต่างอย่างสมบูรณ์แบบกับภาพวาดเทพเจ้าวานรผู้ลบล้างความชั่วร้ายที่เพิ่งคลี่ออกเป็นทหารทั้งกองที่ไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเองเลยถ้ากลุ่มแบบนั้นระเบิดตัวเองจะเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะนำไปสู่การทำลายล้างของโลกทั้งใบและผู้คนทั้งหมดบนนั้น นรกของมหานาทีเป็นสถานที่ขนาดใหญ่ที่มีฝูงปีศาจร้ายไม่รู้จบและตอนนี้หยางฉีเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่พลังการอัญเชิญของประตูมิตินรกของเขาเพิ่มขึ้นจนถึงจุดที่เขาสามารถเรียกอะไรก็ได้ภายใต้ขั้นตอนที่ห้าพลังของประตูนั้นได้รับแรงเสริมจากความจริงที่ว่าเขาอยู่ในขุมนรกจริงๆและไม่จำเป็นต้องทะลวงผ่านพื้นที่สีเทาใดๆก่อนที่วานรสายฟ้าอวกาศจะทันได้ทำอะไรเขาก็ถูกล้อมรอบด้วยปีศาจร้ายที่ระเบิดออกมาในชั่วพริบตาเขาถูกบาดแผลฉกรรจ์นับไม่ถ้วนเลือดไหลฉีดกระจายไปทั่วด้านบนสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับวานรผู้ลบล้างความชั่วร้ายซึ่งม้วนคัมภีร์แห่งสวรรค์หมดพลังในทันทีฝูงปีศาจอสูรใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเลือดและเขาก็หันหลังหนีหยางชีปลดปล่อยหัตถ์ของเทพเจ้ายิ่งใหญ่โดยไม่สนใจที่จะมองเขาทำให้อากาศหดตัวอย่างรวดเร็วกลายเป็นคริสตัลที่ผนึกวานรทั้งสองไว้ขณะที่พวกเขามองดูเขาด้วยความหวาดกลัววานรผู้ลบล้างความชั่วร้ายก็พูดว่าใครเจ้าเป็นใครเจ้าจะเรียกอสูรปีศาจออกมามากมายได้อย่างไรทำไมพวกเขาถึงฟังคำสั่งของเจ้าหยางชียิ้มอย่างเย็นชาเจ้าถามคำถามมากเกินไปนอกจากนี้คนตายไม่ต้องการคำอธิบายใช่ไหมแตกคริสตัลแตกเป็นเสียงเสียงและก่อนที่วานรสายฟ้าอวกาศและวานรผู้ลบล้างความชั่วร้ายจะทันได้กรีดร้องพวกเขาก็กลายเป็นเถ้าถ่านนักสู้ชั้นยอดสองคนจากชนเผ่าวานรถูกสังหารเช่นเดียวกับคนอื่นๆหยางชีดึงมนทินปราดเลือดที่เป็นแก่นสารและพลังปราณที่สำคัญของพวกเขาเข้าสู่เตาหลอมไฟนรกและเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพก็สั่นสะท้านเมื่อมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และวิหารปรากฏขึ้นในนั้นทำให้เป็นจริงและเป็นจริงมากยิ่งขึ้นหวือคัมภีร์ของวานรผู้ลบล้างความชั่วร้ายบินผ่านไปและหยางฉีก็มองดูอย่างใกล้ชิดคำที่เขียนบนม้วนหนังสือเป็นบทอมตะซึ่งหยางฉีสามารถอ่านได้ต้องขอบคุณผนึกแห่งกองทัพทวยเทพเจ็ดคัมภีร์สวรรค์แห่งความอาฆาตพยาบาทมันมีทักษะพลังปราณที่ไร้ขอบเขตที่เรียกว่าเจ็ดความอาฆาตพยาบาทซึ่งมีเจ็ดประเภทย่อยของการฝึกฝนอาฆาตมาตร้ายที่บ้าคลั่งอาฆาตมาตร้ายที่ทำลายล้างอาฆาตมาตร้ายที่หมดสิ้นอาฆาตมาตร้ายที่ล้างแค้นและอื่นๆเห็นได้ชัดว่ามันเป็นม้วนหนังสือจากสวรรค์สิ่งของอมตะที่มีมนทินแห่งอมตะมันเกินระดับกึ่งอมตะซึ่งหมายความว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยผู้ทำลายล้างซึ่งเป็นอมตะที่แท้จริงมันลึกซึ้งถึงขีดสุดและน่าเกรงขามในการต่อสู้ท้ายที่สุดมันเป็นสมบัติที่เหนือกว่าแม้แต่เจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หรือดาบทำลายล้างทองคำที่ครองสวรรค์น่าเสียดายเนื่องจากมันถูกสร้างโดยผู้ทำลายล้างที่เป็นอมตะจึงไม่มีทางที่หยางฉีจะสามารถไขความลับที่แท้จริงของมันได้ในขณะนี้โดยไม่ลังเลใดๆเขาโยนมันลงในเตาหลอมไฟนรกเช่นกันซึ่งทำให้แสงพร่างพราวพุ่งขึ้นมา สาวกระดับสูงของชนเผ่าวานอนตายแล้วข้าสงสัยว่าวานอนสวรรค์กำลังร้องไห้ออกมาหรือไม่หยางฉีตรวจสอบรายชื่ออันดับอมตะและเห็นว่าชื่อทั้งสองของพวกเขาหายไปและคะแนนของเขาก็เพิ่มขึ้น แน่นอนไม่เพียงแต่เขาได้รับคะแนนสำหรับการสังหารวานอนสองพี่น้องเท่านั้นแต่ยังได้รับคะแนนสำหรับอสูรร้ายทุกตัวที่เพิ่งระเบิดตัวเองด้วย นอกนั้นเสียงพูดคุยก็ดังขึ้นอย่างบ้าคลั่ง อะไรวานอนสายฟ้าอวกาศและวานอนผู้ลบล้างความชั่วร้ายเสียชีวิตทั้งคู่ดูสิคะแนนของหยางฉีเพิ่มขึ้นอีกครั้งไม่มีทางที่ใครจะไล่ตามเขาได้ พี่น้องวานอนสองคนนั้นอยู่ขั้นที่หกทั้งคู่หยางฉีจัดการฆ่าพวกเขาได้อย่างไร ข้าไม่รู้วานอนสายฟ้าอวกาศและวานอนผู้ลบล้างความชั่วร้ายต่างก็แข็งแกร่งมากแต่หยางฉีก็โค่นพวกมันลงข้าสงสัยว่าวานอนสวรรค์จะเป็นอย่างไร ทันใดนั้นหัวหน้าหลายคนเริ่มหันไปมองทางหัวหน้าเผ่าวานอนวานอนสวรรค์ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ